I got this feeling on the summer day when you were gone. I crashed my car into
ค่ะสวัสดีท่านผู้ชมนะคะที่กำลังรับชมรายการ She's Gossip อยู่นะคะ วันนี้มีข่าวร้อนประเด็นฮอตมาคือ เมื่อกี้ก็เพิ่งจะโชว์ภาพไปเนาะเป็นภาพสามภาพที่รู้สึกแบบสะท้อนสังคมมากอะค่ะ ก็คือว่าเป็นกองละครกองเขาเรียกว่าละครหรือหนังดีน่าจะเรียกเอาเป็นหนังดีกว่า เป็นกองหนึ่งที่แบบฉาวตั้งแต่ผู้กำกับยันนักแสดงเลยค่ะ วันนี้นะคะ เราก็เริ่มต้นที่ข่าวที่แบบไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เพราะว่าเป็นภาพหลุดค่ะ ภาพหลุดของ3เรียกว่า2นักแสดง1ผู้กำกับจากกองหนังกระเทยไทบ้าน ถ้าใครยังไม่ได้ดูสามารถ search หาได้อยู่ที่ใน YouTube อะค่ะ ตอนนี้ได้ข่าวว่ายอดวิวหนังเรื่องนี้ดีมาก ดังถึง1ล้านวิวเขามี3ภาค แต่คือประเด็นตอนนี้คือฉาวมากเลยก็คือสิ่งแรกเลยนะคะ ที่รู้สึกช็อกคือตัวนางเอกค่ะ ที่ได้เห็นภาพเนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูอีกรอบนึงเนี่ย บนนี้คือตัวนางเอกเนี่ยมีภาพหลุดกับผู้ชาย แล้วทีนี้ก็ได้มีคณะข่าวแหล่งข่าวเนี่ยได้ส่งออกไปถามแล้วก็ตอบมาว่า ทำไมภาพนี้ถึงเกิดขึ้นมานางก็ตอบมาว่าแบบ เป็นการซ้อมการแสดงอะไรอย่างนี้ ก็เลยแบบว่าอ๋อเป็นการซ้อมการแสดงแต่ซึ่งภาพอ่ะมันไม่ใช่ซ้อมการแสดงมันดูแบบ จริงจังมากคือแบบอนาจารใช้คำว่าอนาจารจริงๆแล้วก็ภาพที่สองนะเป็นภาพของคุณจ๊ะจ๋าเป็นภาพของคุณจ๊ะจ๋าคือเป็นนักแสดงร่วมก็คือน่าจะเป็นนางรองถ้าจำไม่ผิดก็ กำลังกอดรัดฟัดเหวี่ยงอยู่กับผู้ชายแบบมีการจูบมีการหอมแก้มคือแบบ โอ้โหเห็นแล้วแบบช็อกคือแบบโอ้โหทำไมภาพแรงอะไรขนาดนี้ ซึ่งภาพเนี้ยมันก็มีที่มาที่ไปแต่เดี๋ยวจะมาเล่าให้กันฟังอีกทีว่าที่มาที่ไปยังไงและภาพที่3 Talk of the Town ค่ะพี่โบคุณโบของเราลิขิตเรืองโหน่งคือแบบไม่คิดเลยว่าจะแบบมี Everything Jingle Bell เห็นชายแมนๆทั้งแท่งอย่างเงี้ยคือแบบ โอ้โหเป็นตุ๊ด อะไรก็ไม่รู้เป็นภาพหลุดหอมแก้มกับผู้ชายทางเราก็ได้มีการไปสอบถามมาทางเริ่มจากข่าวแรกก่อนข่าวของน้องบอลลูนเนาะภาพของน้องบอลลูนก็คือน้องบอลลูนยังไม่ได้มีโอกาสออกมาตอบอะไรได้แต่แค่พูดว่า มันเป็นการแสดงเป็นการแสดงแต่โอเคเป็นการแสดงก็เป็นการแสดงแต่มันเอ๊ะมันมีภาพหลุดเอ้ยไม่ใช่มันมีแบบ คำพูดหลุดคำพูดหนึ่งหลุดออกมาว่า แลดูเป็นเรื่องราวจุดจุดจุดที่จริงภาพเนี้ยกับนิสัยน้องเขาว่าคนรอบข้างก็ไม่แปลกนะเพราะน้องเขาชอบทำตัวแบบนี้อยู่แล้วแต่ที่สงสารคือผู้ชายตกเป็นเหยื่อของหญิงสาวคนนี้คือยังไงคนที่ออกมาโพสเนี่ยก็คือคุณจะ จ๋าของเรานั่นเองเนี่ยคือเราก็แบบเฮ้ยถ้าน้องถ้าจะจ๋ามาพูดอย่างนี้คือต้องเกาเหลาแล้วนะเราก็เลยมีแหล่งข่าวไปถามคุณจ๊ะจ๋าอีกทีว่าเฮ้ยมันจริงหรือเปล่าว่า เกาเหลากันไหมคำตอบที่ได้กลับมาคือปกติไม่ชอบกินเส้นอยู่แล้วค่ะอุ๊ฟ คือยังไงเกาเหลาใช่ไหม ก็เลยแบบว่าเป็นประเด็นกันขึ้นมาแบบว่าเถียงกันอยู่ในโซเชียลเน็ตเวิร์กได้มีการไปสอบถามคุณ ผู้กำกับของเราคือพี่โบนะว่าข่าวที่หลุดออกมาจริงหรือเปล่าจริงๆภาพนี้เป็นภาพที่นี่ที่แรกที่ได้รับเลยยังไม่มีที่ไหนได้รับคือจริงๆมีกระแสมาว่าผู้กำกับหนุ่มชื่อดังมีภาพหลุดออกมานัวเนียกับผู้ชายคุณพี่โบก็ได้ตอบเรามาว่าไม่เป็นความจริงไหนแหล่งข่าวมีไหมอย่างนั้นเดี๋ยวเขาจะฟ้องแต่ทีนี้เรามีรูปภาพแล้วเดี๋ยวลองไปดูรูปภาพกันเดี๋ยวขึ้นรูปภาพให้อีกรอบคือเรามีรูปภาพแล้วไงเราก็จริงไหมก็ได้มีการสอบถามแต่ยังไม่ได้คำตอบแต่อย่างใดมาก็เลยแบบว่าฝากให้เป็นประเด็นนะคะแล้วคือแบบเรื่องแล้วตอนนี้คือทางกองก็วุ่นวายอลหม่านมากก็ได้มีนักข่าวถามว่ามีการจะเปลี่ยนตัวนักแสดงไหมมีการจะอะไรตอนแรกก็มีกระแสมาว่าจะเลื่อนคุณจ๊ะจ๋าขึ้นไปเป็นนางเอกแทนแล้วก็บางกระแสก็บอกว่าจะได้นางเอกใหม่ที่สวยแล้วแบบ ดังอ่ะสวยมากสวยมาเล่นคืออยู่มาจากกรุงเทพอยู่แถวย่านคลองประปามั้งถ้าจำ สวยมากแล้วก็มาจากกรุงเทพจริงๆอ่ะรูปทุกรูปมีที่มาที่ไป คือรูปคุณรูปแรกที่หลุดมาคือเป็นรูปบอลลูนรูปบอลลูนเนี่ยมีอีกหนึ่งกระแสหลายกระแสมากรูปบอลลูนสร้างภาพโปรโมทตัวเองอะไรอย่างนี้แล้วก็ แบบว่าหลุดออกมาเพราะอนาจารส่วนรูปคุณจ๊ะจ๋าเนี่ยแหล่งข่าวเราบอกมาว่าที่หลุดมาเนี่ยหลุดมาจากเพราะว่าคุณบอลลูนโกรธที่คุณจ๊ะจ๋ามาแบบ ออกมาตอบโต้ก็เลยส่งรูปนี้มาและส่วนรูปคุณโบเนี่ยก็ที่จะได้รับคือก็ได้รับมาก็เอามาให้แน่นอนว่านี่นะเรามีแหล่งข่าวเรามีรูปเราไม่ได้ แอบสร้างแบบปั่นคนนู้นทำคนนี้นะคะก็ตามนี้เนาะก็อยากจะให้ฝากไว้อยากให้ผู้ชมมาลองฟังแล้วก็พิจารณาเอาตามเนื้อภาพเราเป็นสื่อวงเล็บผีวงเล็บผีวงเล็บผี เราก็เลยอยากจะนำเสนอสิ่งที่แบบทุกคนเขาก็ยังอยากรู้ก็เชื่อว่าทุกคนก็ต้องเสพข่าวแน่นอนนะคะแต่ตอนนี้ก็เห็นเขาบอกว่าน้องบอลลูนเนี่ยติดอีเวนต์เยอะมากยังไม่สามารถออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวได้ก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันในเร็วๆนี้ละกันเนาะส่วนผู้กำกับโบเราก็ยังรอคำตอบอยู่ส่วนคุณจ้าจ๋าจะได้เป็นนางเอกหรือไม่หรือว่าแล้วก็จะมีเกาเหลาอะไรกับใครอีกไหมก็ต้องติดตามชมเร็วๆนี้นะคะ